ที่ดินราคาถูก มีเพียง สอง แปลงเท่านั้นค่ะ แปลงที่ หนึ่ง พื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางวา ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาท แปลงที่ สอง พื้นที่ สามร้อยสิบ ตารางวา ราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่น บาท ซื้อทั้งสองแปลง รวม หนึ่ง ไร่ เจ็ดสิบห้า ตารางวา ราคาเหมาสองแปลง ลดพิเศษเพียง แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ พิกัดที่ตั้ง ตำบลบิม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ที่ดินห่างถนนมิตรภาพเพียงแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นเพียง สองจุดห้า กิโลเมตร เดินทางสะดวก ถนนคอนกรีต น้ำไฟพร้อม เพื่อนบ้านหลายหลัง สภาพแวดล้อมดี เหมาะมากสำหรับสร้างบ้านหรือซื้อเก็บค่ะ สนใจสอบถาม หรือนัดหมายลงดูที่ดิน โทร ศูนย์ แปด สาม หก หก สอง ห้า ห้า เก้า เจ็ด นะคะ ขอบคุณค่ะ